ก็เป็นความเสียหายอย่างร้ายแรงครับ วันนี้จริงๆต้องได้3แต้ม ต้องขอโทษแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นใน10นาทีหลังเป็น ความผิดพลาดของผมเองเป็นการตัดสินใจของผมเองที่ตัดสินใจผิด ต้องขอโทษแฟนบอลครับ แล้วจากนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก แม้ว่าวันนี้เราจะยังเป็น จ่าฝูงอยู่แต่ก็ สำหรับผมถือว่าเป็นความเสียหายมากนะครับก็ขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกคนและแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนครับ ก็ผมจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ ผมจะไปในรอบ16ทีมให้ได้ นะครับก็ขอโทษจริงๆครับนะครับผมผิดพลาดเองนะครับการตัดสินใจผมผิดผมเปลี่ยนตัวผู้เล่นผิดโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะคะที่ เดินทางนะคะ มาจากหลายๆจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเรานะคะที่บุรีรัมย์นะคะถึงแม้ว่าวันนี้เราจะแพ้นะคะก็ โดยส่วนตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียใจมากๆนะคะแต่ว่า เราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะแม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่าเราก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะคะแต่ว่าโอกาสที่เราอยากเป็น ที่หนึ่งของสายนะคะเพื่อที่จะได้ไปเจอที่2อีกสายหนึ่งมันก็ยากขึ้นอีกนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจนักเตะที่นี่นะคะแล้วก็ กำลังใจทุกท่านที่ส่งมาจากทางบ้านนะคะเราก็ยังสู้ต่อไปนะคะจะฝึกซ้อมให้หนักกว่านี้แล้วก็ จะทำให้ดีกว่านี้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเล่ กูคือแชมป์